ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้ จะมาแนะนำ ในการเพาะ เมล็ด แอปเปิลนะครับผมเมล็ดแอปเปิลที่ เราซื้อ มากินนะครับผมแล้วก็เราสามารถเอาเมล็ดเขามาเพาะได้ เพาะให้เขาแตกรากแตกต้นมาครับผม โดยทำวิธีไหน มาดูครับผม ทำโดยการ เอาเมล็ดแอปเปิล ใส่ในเช็ดชู่ครับผมใส่ในเช็ดชู่ แล้วก็ พรมน้ำให้มันชุ่มๆผมน้ำไม่ต้องเยอะเกินไปเพียงแค่ให้เช็ดชู่เขาเปียกชุ่ม แล้วก็ใส่ในกระปุกครับผม ปิดฝา แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะผมแช่ในตู้เย็น แล้วก็เราก็จะเปิดดูเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแตกรากออกมา รากเขาจะแตกออกมาเหมือนประมาณถั่วงอกครับผมถั่วงอก ก็พอแตกรากออกมาสักหน่อยหนึ่งประมาณสัก เซนหนึ่งแล้วเราก็เอาไปลงกระถาง เพาะชำนะครับผมเขาก็จะแตกเป็นต้นมา ผมเคยลองเอาเมล็ดเข้าไปฝังในกระถางเลย ไม่งอกครับผมไม่แตก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ที่ต้องใช้ความเย็นนะครับผม ต้องใส่ในตู้เย็นนะครับผม ในช่องผักก็ได้ แต่ไม่ต้องใส่ในช่องฟิตนะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำแข็ง ใส่ในช่องผักนะครับผม ให้เขาแตกรากต้องใช้ความเย็นนะผม แต่พอเขาแตกรากแล้วอยู่ด้านนอกได้ครับผม แต่ไม่ต้องใส่ในไม่ต้องไปตั้งที่แดดเกินไปครับผมเพียงแค่มีแสงลำไร ให้เขาเจริญเติบโตครับผม ก็ เคยทำมาหลายครั้งแล้วผมก็เป็นต้นนะผมเป็นต้น ก่อนหน้านี้เป็นต้นใหญ่แล้วก็มีครับผม มันก็มีอาการแบบอุบิเหตุรดน้ำเยอะบ้าง หลังสุดนี้ตัดยอด ก็ต้นเขาติดเชื้อ ต้นก็ได้ตายไปนะครับผมก็เลยทำใหม่ ก็แตกรากเหมือนเดิมปกติผมง่ายใส่ตู้เย็นเขาก็ แตกรากออกมาเองนะผม เราก็เปิดดูเรื่อยๆ อันไหนที่ยังไม่แตกเราก็แช่ตู้เย็นกลับไปเหมือนเดิมครับผม ก็ประมาณนี้ผม เอาใส่แล้วก็ เอาเช็ดชู่ปิดไว้ครับผม บางคนอาจจะรู้แล้วผม ก็ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับผม เลื่อนผ่านได้หรือว่าจะชมต่อได้ครับผม นี่แนะนำคนที่ไม่รู้ แล้วก็ เรามีปัญหาในเรื่องของการตอนดูแลนะผมดูแลเขาจะต้นประมาณแบบถั่วงอกครับผม น้ำเยอะไม่ได้ครับผม ต้นเขาจะช้ำตายครับผม ต้องค่อยๆพรมน้ำเรื่อยๆครับผม อย่าให้น้ำเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาตาย <coughs> ก็ประมาณนี้ครับผมการเพาะเมล็ด แอปเปิล สองต้นนี้หลังจากลงกระถางประมาณ 5-6 วัน ต้นขนาดนี้ครับผม